สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับแอร์เคลื่อนที่ jpx ฮะวันนี้คลิปนี้ครับมีลูกค้าหลายท่านถามเข้ามานะครับว่าถ้าเป็นองศาฟาเรนไฮต์นะครับแล้วเราจะเปลี่ยนเป็นองศาเซลเซียสเนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามีวิธีการทำง่ายๆนะครับพอดีว่าผมเซตตัวเจ้าแอร์เคลื่อนที่ jpx ตัวนี้เป็นองศาฟาเรนไฮต์อยู่นะครับจะสังเกตอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่เนี่ยครับอุณหภูมิไม่ลงถึง ยี่สิบห้า องศาสักทีหนึ่งนะครับสิ่งที่ลูกค้าควรทำทำอย่างไรนะครับวิธีการทำได้ดังนี้นะครับ หนึ่ง ลูกค้ากดปิดเครื่องครับนะฮะที่ปุ่ม power เครื่องปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับลูกค้ากดที่ปุ่มฟังก์ชันนะครับทิ้งไว้ประมาณ สิบ วินาทีจนมีเสียงดังตืดนะครับ ผมจะกดแช่ไว้นะครับ ดังแล้วครับสัญลักษณ์ไฟจอเตือนแจ้งเตือนขึ้นนะครับหลังจากนั้นลูกค้ากดปุ่มเปิดเครื่องอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นไงฮะเปลี่ยนเป็นองศาเซลเซียสเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นคลิปง่ายๆนะครับที่ลูกค้าสามารถทำเองได้วันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งดีๆมาฝากคุณลูกค้าแล้วก็พบกันใหม่กับผมในคลิปต่อๆไปของ แอร์เคลื่อนที่ jpx นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ